เอาละครับก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนับช่อง YouTube นับคิงผักกางมุ้ง แล้วก็สวัสดีนะครับไปยังแฟนเพจ Facebook อรุณรู้จักยาวครับดีอรุณีบายคิงผักกางมุ้ง ในคลิปนี้ก็มารับชมครับ อุบิตุโมเอเดสนะครับ130 กิโล รถแรงไหมน้องวันนี้ใจหัวคีบครับวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์ริ่งนะครับเคลียร์ริ่งไอ้บ่าวโยครับพี่น้อง บ่าวเล็กกับบ่าวเล็ก เคลียร์ริ่งไอ้บ่าวโยขึ้นไปล้มไม้บนควนตรงโน้นนะพี่น้อง ก็ เมื่อกี้ก็ล่างไม้มาครับล่างไม้มาก็ตับพี่น้อง ตอนนี้กำลังแต่งตี้ครับตอนนี้ แต่งตี้ไอ้บ่าวโยครับ บ่าวโยบ่าวเล็กนะครับ ล้มดูเดือดมากครับคู่นี้ ไม่มีใครยอมใคร ตอนนี้ก็เก็บ ริมควนให้พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโยมาครับ สายที่ใส่หัวกีบคือไปกีบไม้พี่น้อง ไปกีบไม้ครับ เพราะว่ารถกีบย้ายไปแปลงอื่นนะครับซูมิโตโม่อีกหนึ่งคัน ปกติคันนี้จะล้มไม้อย่างเดียวครับ นี่ถ้าก็ดวลกันดูเดือดมากพี่น้อง นี่ครับ รวมตัวช่วยกันพี่น้องตีมาเดียวกันครับ บ่าวโยน่าจะไปขึ้นทางอื่นพี่น้อง เดี๋ยวกวาด เสียเป็นเนินลงมาพี่น้อง บ่าวโยไม่รู้ว่าไปขึ้นทางไหนนะโอ้ มาปล่อยปลาครับ บ่าวโยนี่น่าจะไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง ขุดแล้วครับขุดกอไปแล้วพี่น้อง เรียบตรงนี้น่าจะตัดทางขึ้นให้บ่าวโยพี่น้อง แล้วว่าเราเดินไปดูแล้วฝั่งโน้น ทางขึ้น ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ก็เลยต้องให้สุมิโตโม่ตัดทางให้เนาะ โอ้ บ่าวโยไม่รู้ว่าไปทำอะไรอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าวเล็กทำทางให้ครับ บ่าวเล็กนะครับบ่าวเล็กกับบ่าวโย เดี๋ยวบ่าวเล็กจะไปคีบไม้ต่อพี่น้อง ไปแล้วครับไปเก็บไม้แล้วครับดูมิตุโม่นะครับ ส่วนบ่าวโยก็ เนี่ยครับน่าจะขึ้นตรงนี้พี่น้องขึ้นควนครับขึ้นควน ก่อนแล้วพี่น้องขึ้นควนแล้ว